แล้วก็วันนี้นะคะแฟนโซนเนี่ยเป็นเรื่องของสกู๊ปฟุตบอลไทย ก็จะไปชมฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 กันค่ะ
แฟนโซน
สโมสรฟุตบอลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือนักรบกรุงศรีอยุธยา FC เป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพในลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ซึ่งย้อนกลับไปดูผลงานที่ผ่านมาของอยุธยา FC ในฤดูกาล 2010 พวกเขาจบด้วยที่ 7 ของตาราง และในฤดูกาล 2011 จบด้วยอันดับที่ 4 ของตาราง ทำให้ฤดูกาลนี้อยุธยา FC มีการเสริมทัพด้วยผู้เล่นที่มีคุณภาพมากมาย รวมทั้งการดึงตัวโค้ชระดับไทยพรีเมียร์ลีกอย่างโค้ชธง ธงชัยสุขโกกี มาเป็นแม่ทัพใหญ่ เพื่อพาเหล่านักรบกรุงศรีสู้ศึกในฤดูกาลนี้
แน่นอนครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือโค้ชก็ได้โค้ชธงชัยเข้ามาช่วยทีมในครั้งนี้นะครับก็ทำผลงานได้ ดีนะครับแล้วก็ประทับใจ โดยเฉพาะแฟนคลับของอยุธยา FC นะครับก็เชื่อว่า ทีมนี้น่าจะลงตัวครับ
การทำทีมฤดูกาลนี้คือผมเพิ่งย้ายมาจากท่าเรือแล้วก็มาทำ ให้ทีมอยุธยา เอฟซี ในฤดูกาลนี้ตั้งแต่ประมาณสัก 2-3 นัดแรกนะครับก็คืออันดับแรกคือปรับเรื่องของแท็กติกนะครับปรับแท็กติกให้เข้ากับสไตล์ของโค้ชนะครับประกอบกับในช่วงปิดเลกเนี่ยเรามีการปรับเยอะมากขึ้นในการ ถ่ายนักเตะออกแล้วเสริมนักเตะเข้าครับมีการปรับเยอะพอสมควรครับ
จากการพัฒนาทีมอย่างต่อเนื่อง และการเสริมทัพด้วยนักเตะคุณภาพของอยุธยา FC ทำให้ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนบอลที่ต่างรวมใจมาเชียร์ทีมประจำจังหวัดของพวกเขา
อยุธยา FC เนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ เราก็จะสะดวกสบายในการเชียร์เพราะฉะนั้นก็เราแล้วก็ครอบครัวก็เลยพยายามที่สนับสนุนนะครับอยุธยา FC ครับ ก็ทุกนัดครับทั้งในบ้านและนอกบ้านครับ
จากผลงานในสนามและการตอบรับที่ดีของแฟนบอลทำให้สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอาจดูเล็กเกินไปเมื่อเทียบกับจำนวนนักรบกรุงศรีคนที่ 12
ส่วนเรื่องการ เพิ่มเติมที่นั่งนะครับก็เชื่อว่าภายในงบประมาณปี 2556 เนี้ย เราจะเริ่มก่อสร้างนะครับแล้วภายในฤดูกาลหน้าน่าจะ รองรับนะครับแฟนบอลที่จะเข้ามาเชียร์อยุธยา FC ได้มากขึ้นครับ
ส่วนผลงานในตอนนี้อยุธยา FC ยังคงความแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องทำสถิติไม่แพ้ใคร 14 นัดติดต่อกันพร้อมทั้งครองจ่าฝูงในโซนภาคกลางและภาคตะวันออกด้วยผลงาน 68 คะแนนจาก 27 นัดโดยชนะถึง 21 นัดเสมอ 5 นัดและแพ้เพียง 1 นัดจากการออกไปเล่นนอกบ้านซึ่งเป้าหมายในปีนี้ของทัพนักรบกรุงศรีคือการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกที่ใหญ่กว่าอย่างดิวิชั่น 1 ให้ได้
การทำทีมในฤดูกาลนี้คือเป้าหมายของผู้บริหารคือหวังแล้วก็เน้นว่าปีนี้เราต้องขึ้นระดับดิวิชั่น 1ฉะนั้นปีนี้เราคงต้องเน้นในเรื่องของการเล่นเป็นทีมแล้วก็เรื่องของผลการแข่งขันด้วยครับ
แน่นอนแล้วครับทุกปีเราก็มีความตั้งใจนะครับที่อยากจะ เข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ จุดหมายสูงสุดของเราก็คงหนีไม่พ้นที่จะอยากจะขึ้นดิวิชั่น1นะครับก็เป้าหลักยังอยู่ที่ดิวิชั่น1นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับแฟนคลับหรือว่าผู้ติดตามนะครับของอยุธยา FC ให้มาชมกันทุกแมตช์นะครับให้มาชมกันมากๆทุกๆแมตช์
ทุกคนที่มาเนี่ยจะได้มิตรภาพกลับไปนะครับ ขอเชิญชมครับ